ก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยครับ ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ไม่ใช่ผมนะครับ เขาคือคนที่แต่งตัวคล้ายๆกับผมเฉยๆ และหลายคนคงถามว่าทำไมมาอยู่ในสภาพนี้ได้ ผมถึงมาเป็นผู้ชมได้ไง เดี๋ยวผมจะย้อนอดีตให้ดูครับ เรื่องทั้งหมดมันเกิดจากแผนที่เสบียงอันนี้แหละครับ ใช่ครับ ซึ่งด้วยความที่ผมเอาแผนที่เสบียงมา ผมก็เลยกดใช้แผนที่เสบียงไป และแผนที่เสบียงผมก็อยู่ใกล้กับทางเครื่องบินไปด้วย ผมเลยได้ตัดสินใจที่จะลงไปเพื่อที่จะเอาแผนที่เสบียง แต่ผมก็กระโดดไป เอานึกว่าเพื่อนจะเอานกมา สรุปเพื่อนไม่ได้เอานกมา ใช่ครับ เพื่อนไม่ได้เอานกมา แล้วก็ผมก็ลงไม่ถึง แต่ว่ามันก็ใกล้เคียงแล้วนะ เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะหาปืนจากตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวจะไปเอาแผนที่เสบียงมาแล้วนะ แต่ว่าในขณะนั้นผมก็ได้สะดุดตา เฮ้ย มีคนอยู่ตรงบ้านแอล ผมเลยได้ตัดสินใจรอ เดี๋ยวมันโดดมาลงมาแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดเอาให้มันตายเลย เฮ้ย มันมาละ จิ้ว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  โอ้โห ไม่เข้าหัวเลย ขนาดลากเลยเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจ ผมพยายามลากแล้วแต่มันลากไม่ขึ้น ใช่ครับ ในขณะที่ผมกำลังยืนวัดกับตัวตรงนู้นอยู่ ทุกคนเห็นอะไรกันไหมครับ ใช่ครับ เด็กแว้นในทีมผมก็ได้ขับรถมอไซค์เพื่อที่จะไปเอาตัวที่อยู่ตรงนั้น เมื่อผมเห็นว่าเด็กแว้นฝั่งผมจะไปเอา ผมก็เลยต้องวิ่งตามไป ถามว่าผมวิ่งตามไปทำไม ผมจะไปเก็บศพเฉยๆ ความจริงไม่น่าจะเหลืออะไร ผมก็แต่เหมือนกับข้างหลังมันจะยิงผมด้วย นั่นไง ตามคาดไหมครับ มันกลายเป็นศพไปแล้ว แต่ด้วยความที่เมื่อกี้ผมรู้สึกว่ามันจากข้างบนมันยิงผม แต่ผมก็ซูมไม่เจอเหมือนกัน ผมพยายามซูมแต่เหมือนกับระยะมันจะไม่ถึงนะ ผมจะไปเปิดแผนที่เสบียง แต่ว่ามันก็ เฮ้ย แต่ว่าตรงนี้ก็มีคนอีก จิ้ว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  โอ้ มันตายบ่ มันกระโดด กระโดด กระโดดสวน จิ้วจิ้วจิ้ว มันก็ดาว เฮ้ย ข้างหลังมา โอ้ย ตายเถอะ นั่นแหละครับ ต่อไปทุกคนคงจะรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ผมก็ต้องตายอย่างแน่นอน ซึ่งด้วยความที่ผมจะมาเปิดแผนที่เสบียง <laughs> ใช่ แผนที่เสบียงเป็นเหตุ และเพื่อนอีกสองคนที่ตามผมมาก็ <laughs> ได้ตายเป็นเพื่อนผมด้วย <laughs> นั่นแหละนะ จนตอนนี้ก็คือความหวังของหมู่บ้านก็คือเบอร์ 1 แล้วนะครับ ตามที่เห็นเลย แล้วหลังจากนั้นเบอร์ 1 ก็ทำการฟาร์มหาเหรียญไปเรื่อยๆนะ ก็ไม่ค่อยมีเหรียญหรอก แต่เบอร์ 1 ก็เห็นว่าวงก็มาแล้ว เบอร์ 1 ก็เลยจะขับรถไปหาที่ชุบนั่นแหละนะ ซึ่งแถวนี้ไม่มีที่ชุบเลย ที่ชุบนี่อยู่ไกลมาก เบอร์ 1 ก็เปลี่ยนรถเป็นรถสปอร์ตดีกว่า เพราะว่ารถสปอร์ตมันแรงกว่าตั้งเยอะเลย เบอร์ 1 ก็ขับไปเรื่อยๆ เบอร์ 1 ก็ไม่ใช่ที่ชุบตรงนั้นนะ เพราะตรงนั้นมันเสี่ยงเกินไป เบอร์ 1 ออกมาชุบนอกหมอกเพื่อความปลอดภัย แล้วเบอร์ 1 ก็ชุบชุบนั่นแหละนะ ในขณะที่เบอร์ 1 ใช้ที่ชุบ ผมก็ได้ทำการดูแผนที่ ซึ่งผมมองว่าถ้าเกิดผมลงไปแล้ว แล้วผมลงไปทางซ้ายมือ ผมอาจจะเจอศัตรูเยอะมากแน่นอนเลย อาจจะมีทั้งคนที่เพิ่งลงมา แล้วก็คนที่มาดักคนที่ลงมาด้วย เพราะว่าทางซ้ายมือมีที่ชุบที่โดนชุบไปตั้งสองที่ แต่ทางขวายังไม่มี ผมก็เลยเลือกที่ตัดสินใจที่จะลงไปทางขวามือ เพื่อความปลอดภัย ในขณะที่ผมกำลังวิ่งไปอัพเกราะ 2 จะเป็นเกราะ 3 ผมตาผมก็เหลือบไปเห็น อุ้ย นั่นเกราะ 3 นี่หว่า <laughs> เก็บเกราะ 3 เกือบได้อัพเกราะฟรีเลยไหมล่ะ แล้วก็กลับมาอัพเป็นเกราะ 4 ดีนะที่ตาเราดี และหลังจากนั้นผมก็เลยทำการฟาร์มต่อไปเรื่อยๆ นั่นแหละนะ ในขณะที่ผมฟาร์ม เพื่อนผมก็ค่อยๆทยอยตายกันไปทีละคน <laughs> จนสุดท้ายผมก็คือความหวังของหมู่บ้าน แล้วผมก็เห็นว่าที่ชุบมันอยู่ตรงนั้นเลย แล้วผมก็มีเหรียญอยู่ ผมจะไปทำการใช้ที่ชุบ เฮ้ย แต่ตรงนั้นใจเย็น อย่าเพิ่งยิง ชอบ ใช้ยาสูบไปก่อน ยาสูบก็หมดแล้ว ชอบ โอ้โห ว่าว ว่าวหนึ่ง ใต้วอก่อน ตรงนั้นทำไมต้องมายิงผมเนี่ย ผมจะไปใช้ที่ชุบ ผมเหลือยาหนึ่งกล่อง ผมว่าผมคงน่าจะไม่รอดแล้วแหละ เพราะว่าน่าจะโดนดักวง ผมก็ยังคิดอยู่ว่าจะเข้าวงยังไงเนี่ย ผมเลยตัดสินใจวิ่งชวบ วิ่งเพื่อที่จะไปใช้ที่ชุบ ใช้ตู้ชุบ แต่ว่าทางนั้นก็ยิง <laughs> ไปไม่ถึง ขอโทษนะเพื่อน เราทำได้แค่นี้ กูจะรีพอร์ตมึง ข้อหาทำแรงกูลด หยอกๆเล่นนะครับทุกคน อย่าไปหาทำกันนะ แล้วเกมต่อมาเพื่อนก็จะพาผมลงพีทเนี่ยนะ เคยเป็นเมืองเดือดในอดีต แต่ว่าตอนนี้มันไม่ค่อยเดือดเหมือนเมื่อก่อนละ ใช่ มันไม่ได้เดือดเหมือนกับเมื่อก่อนนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่เดือดมากเลย แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่เดือด ผมก็ไม่เข้าใจนะ เฮ้ย ตกใจ มาทำอะไรตรง <laughs> ตกใจหมด เฮ้ย เหมือนเขาปิงหรือเปล่าวะนั่น ทำไมผมรู้สึกว่าเขาปิงวะ แต่ว่าลาก่อน ถึงนายจะปิง แต่ว่าเราก็ขอโทษที่มือมันลั่น เฮ้ย แต่มันจะมีคนใช้ที่ชุบว่ะ เพื่อน มีคนใช้ที่ชุบ เดี๋ยวเราไปเก็บงานให้ พอดีตอนนี้เลือดพี่มันเดือด มาดิ บอกเลยตอนนี้เลือดพี่มันเดือด มาแล้วจ้า เฮ้ย เอ้า ทำไมเจอแต่กล่อง เพื่อน นายยิงมันตายไปแล้วงั้นเหรอ ไหนๆก็ใช้ที่ชุบละ ชุบให้เพื่อนเลยละกัน ชุบให้เพื่อนเบอร์ 4 เพื่อนเบอร์ 4 ตายตอนไหนวะนั่น เฮ้ย เหมือนจะมีคนอยู่ตรงนั้น เฮ้ย มีคนมาจริงด้วย จิ้วจิ้วจิ้ว โอ้โห โดนลาดเฉย โอ้ย ยิงมาตั้งเยอะ โดนลาดเฉย แต่อย่างน้อยก็มาเก็บศพเอาก็ได้ แล้วหลังจากนั้นก็ฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วนะ ใช่ เพราะว่ามันยังไม่เจอคนเลย ฟาร์มมาเรื่อยๆ เฮ้ย แต่ว่าตรงนั้นเหมือนเพื่อนเบอร์ 1 จะโดนยิง เดี๋ยวลงไปช่วย ไม่ได้ลงไปช่วยหรอก เรียกว่าลงไปเก็บศพดีกว่า เขาน่าจะยิงกันหมดแล้ว เพราะตรงนั้นเพื่อนอยู่กันตั้งสามคนเลย ไหวไหมเพื่อน มันตายแล้วมั้ง ผมคงไปเก็บศพ เฮ้ย มันยังไม่ตายนี่หว่า มันรอดได้ไงวะเนี่ย สักสามคนเลยนะเพื่อนเราเนี่ย เฮ้ย สวยเพื่อน แล้วหลังจากนั้นก็ไม่เจอคนจนมาถึงช่วงกลางเกม เฮ้ย มีคนชอบขับรถป่วน เฮ้ย ข้างบนนู้น จิ้ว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  ขาสับ โอ้โห สับว่าวหนึ่งเสร็จ สับไม่โดนอีก ให้ตาย กระสุนคาก็ไม่ค่อยมีแล้ว เฮ้ย แต่ว่าเพื่อน พวกนายจะดาวกันสามคนเลยงั้นเหรอ ไม่จริงนะ เฮ้ย ดาวสามคนจริงด้วย มันอยู่ไหนเพื่อน เดี๋ยวไปยิง เฮ้ย ยิงยาก ไอ้ข้างบนก็จะยุ่งเลย เฮ้ย ชอบตรงนั้น จิ้ว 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 ตายไปซะ ซ้ำ ซ้ำ ต้องรีบซ้ำ ซ้ำ ซ้ำ เดี๋ยวโดนลาด จิ้ว ตอนนี้เพื่อนตายกันหมดแล้ว พอดีพี่มีเหรียญอยู่ ใช้เหรียญแม่งเลย พอดีเหรียญพี่มันเยอะ ลงมาก็อย่าตายกันนะเพื่อน เข้าใจไหม ลงมาก็ดูแลตัวเองด้วยนะเพื่อน ตอนนี้ผมก็เริ่มคิดฟุ้งซ่านว่าจะเข้าวงยังไง เพราะว่าตรงนั้นมันมีคนอยู่ด้วย กระโดด ชอบ เฮ้ย ตรงนั้น จับ จิ้ว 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 โอ้โห นัดละ 7 แรงมากเลยปืนเรา ตอนนี้ผมเริ่มคิดหนักแล้ว เฮ้ย เพื่อน โอ้ย ตรงนั้นนี่ เฮ้ย ใจเย็น ทำไมมันเยอะจังวะ อารมณ์อย่างกับเขามากองกันตรงเนี้ย ไม่ไหวแล้ว ต้องรีบเข้าวง วงก็บีบแล้วด้วย สับหนึ่งที จิ้วก่อน จิ้ว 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 โอ้ ตั้งไอวอลทันวะ แล้วผมจะเข้าวงยังไงวะเนี่ย ตรงนั้นก็ต้องน่าจะดักวงผมแน่นอน จิ้ว เฮ้ย ชอบสองตัวเลย จิ้ว จิ้ว ดาวหนึ่ง โอ้โห นัดละ 40 โอ้โห อันเมื่อกี้นั่นน่ะ ทำไมดาเมจมันแรงเยอะ แต่ตอนนี้ต้องเข้าวงก่อน โอ้โห เพื่อน พวกนายตายกันหมดแล้วเหรอ เปลืองเหรียญเราจริงๆเลย <laughs> เพื่อนบอกกูลงไม่ถึงพื้นก็โดนสอยตายคาร่มเลยเนี่ย โอ้ย ชอบตั้งไอวอลก่อน เฮ้ย จะตาย สูบกัญชาก่อน มันชื่ออะไรวะ ยา ชื่ออะไรไม่รู้ พันยาก่อน ทุกคนว่าผมรอดไหม ผมมียาอยู่ห้ากล่อง โอ้โห เกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้คงทำได้แค่ภาวนา ภาวนาไปก่อน ผมอาจจะรอดก็ได้นะ ใครจะไปรู้ ไม่รู้เหมือนกัน ผมอาจจะไม่รอดหรือจะรอดไม่รู้ แต่ผมก็ภาวนาให้ตัวเองรอดเหมือนกันแล้วนะ ไปยาหมดละ ต้องวิ่งเข้าวงตรงนั้น ไม่ ตรงนั้นเขาน่าจะคิดว่าผมตายวงไปแล้วมั้ง ผมก็ โอ๊ย รอดมาได้ แต่ถึงแม้ว่าผมจะรอดมาได้ แต่ผมก็ไม่มียาแล้วนั่นแหละนะ เอ้ย เขาใส่กระสุน กระสุนคาก็เหลือแค่สี่นัด ให้ตายเถอะ กระสุนสไนเหลือแค่สี่นัดเอง ตอนนี้จะเข้าวงกันยังไงวะเนี่ย แต่ว่ามีกองไฟอยู่ ใช้กองไฟก่อนละกัน ไม่นึกว่าจะได้ใช้กองไฟจริงๆนะเนี่ย ปกติไม่ค่อยได้ใช้กองไฟอยู่ละ สุดท้ายวันนี้เพิ่งมาเห็นประโยชน์ของกองไฟ ตอนนี้คนเหลืออยู่เจ็ดคน จะยิงตรงนั้นไม่ได้ ไม่เจอว่ะ ข้างบนสะพานนี้น่าจะมีคนนะ เพราะว่าเมื่อกี้ทุกคนก็เห็นใช่ไหมว่ามันมีคนอยู่บนสะพานนะ เพื่อความปลอดภัยเราจะไม่อยู่บนสะพานนี้ เราจะไม่อยู่แถวนี้ เพราะว่าแถวนี้มันเถื่อน มันเดือดเหลือเกิน เราจะไปอ้อมอยู่ฟากนี้ ใช่แล้ว เราจะมาดัก เราจะมาดูฟาก เราจะอ้อมวงมาอยู่ฟากนี้ เพื่อที่จะได้ยิงคนง่ายๆ เพราะปืนเราเป็นปืนระยะไกล หรือเปล่าวะ ปืน M ไม่ใช่ดิ ปืนอะไรวะ MP5 เนี่ยมัน MP5 เนี่ย มันก็ยิงระยะไกล ระยะไกล ซูมตรงนั้นไม่เจอว่ะ มันตรงนั้นมันจะเดือดอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้เหลือเจ็ดคน ไม่ลดกันเลยหรือไงวะ ไม่ฆ่ากันตายเลย ซูมไม่เจอ อยู่ไหนกันหมดแล้ว เฮ้ย ไอวอลตรงนู้น ข้างหลังก็ไม่น่าจะมีแล้วมั้ง เฮ้ย ตรงนั้น เฮ้ย จิ้ว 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 ล้ม ซ้ำ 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 ตาย เหลือสี่คนแล้วเหรอ ชึบ ไม่เจอ ไม่เจอ สี่คนแล้วมันอยู่ไหนกันนะ จู้ สโคปไม่เจอ กระสุนคาเหลือสามนัดแล้วด้วย ตายเถอะ จู้ ซูม ซูมไม่เจอ ซูมไม่เจอ เฮ้ย ลากไม่โดนว่ะ มันอยู่ไหนกันนะ ไหน เฮ้ย ตั้งไอวอลตรงนั้น เฮ้ย โผล่มาชี่ เฮ้ย วงก็ เฮ้ย เราอยู่ในวงอยู่ เราได้เปรียบวงอยู่ ไม่หรือเปล่า เราไม่ได้อยู่ในวง แต่เราอยู่ใกล้วงเฉยๆ เอ้า เฮ้ย นั่นไอวอลเหรอวะนั่น ให้ตอนนี้ทำอะไรไม่ถูก เหลือสี่คน 3-1 บอกว่าเนี่ย ไม่น่าจะใช่ 3-1 น่าจะ ไม่ตาย ตั้งไอวอลตรงนั้นดิ เฮ้ย กระสุนสไนหมดละ ทิ้งไปมั่งเลยคาเนี่ย เก็บไปก็ไม่มีความหมาย ใช่แล้ว ต้องวิ่งเข้าวงละ กดไอวอล เฮ้ย กดไอวอลไม่ติด ลงเขาไม่กดไอวอลไม่ติด ดีนะที่แบบตรงนั้นไม่ได้ยิง กดไม่ได้แล้ว เฮ้ย มันโผล่มา จิ้ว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  ตาย เกือบตายเหมือนกันเราเนี่ย ไม่ อย่าบอกนะ 2-1 2-1 อาจจะมีโอกาสชนะอยู่ก็ได้ อาจจะมีโอกาสนะ ทุกคนว่าผมชนะ ขอเก็บของก่อนแล้วกัน เพื่อจะได้ของดีๆ ชอบ ไม่มียาเหมือนกันว่ะ ให้ตายเถอะ ยาไม่มี เฮ้ย ไอวอล โอ้โห ให้ตาย จะมาเจาะไอวอลกันแบบนี้ไม่ได้ จิ้ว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  ยาก็ไม่มี วัดกันแบบนี้ไปเลย อีก 3 วิ 2 วิ วงมา ทำไงดีวะเนี่ย จิ้วจิ้ว จิ้วจิ้ววงมาแล้วด้วย ไอวอลก็ไม่มี เฮ้ย ระเบิด เฮ้ย ระเบิดเต็มเลย ทำไงดีวะ ผมว่าผมคงไม่ไหว ไอวอลก็ไม่มีด้วย ชวบกระโดด <laughs> ก็ตายแล้วกัน ชวบ <laughs> ถ้าผมมีไอวอลนะ ผมก็ยังมีโอกาสรอดอยู่ แต่ผมไม่มีเหี้ยอะไรเลย แม้แต่ยาก็ไม่มี นั่นแหละนะ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ก็บายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ